คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเรานะครับ คัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ มาแล้วนะครับ วันนี้แล้วนะครับ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 64 นะครับ กัปตันใหญ่โตนะครับ ให้มานะครับ 043 049 043 049 043 049 นะครับ 2 ตัวนะครับ 93 95 97 93 95 97 นะครับ กัปตันใหญ่โตนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ นำไปลุ้นกันนะครับ วันนี้แล้วนะครับ ตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 64 นะครับ ล็อกพารวยนะครับ 3 ตัวบน 2 ตัวล่างแม่นๆนะครับ ให้มานะครับ 787 787 778 778 2 ตัวนะครับ 56 78 56 78 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ล็อกพารวยนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้มานะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับ เอาไว้ปลดหนี้กันนะ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 64 นะครับ ขอแค่คำขอบคุณนะครับ ให้มานะครับ 858 858 858 2 ตัวนะครับ บนล่างเลยนะครับ 58 85 93 39 58 85 93 39 นะครับ ขอแค่คำขอบคุณนะครับ เอาไปปลดหนี้กันนะ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ โชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวย ปลดหนี้ปลดสินกันนะครับ งวดนี้นะครับ ชอบเลขไหน ชอบอาจารย์ไหน นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ เฮงๆรวยๆนะครับ กราบสวัสดีครับ